นาราทำงานการ์ดวันพ่อภาษาอังกฤษของครูน้ำเสร็จหรือยังอะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไงสวยไหม
อุ๊ย น่ารักจังเลย ครูน้ำต้องให้คะแนนเต็มแน่ๆ
มีนานาลาไปลงหาดกันเร็วแสนดีอะจองที่นั่งไว้ให้แล้ว คนอะเต็มเลย
นารารีบไปเร็วเดี๋ยวแสนดีรอนาน
คุณน้ำครับทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำไมดูเครียดจังเลย
ครูฉลามมาพอดีเลย มาช่วยน้ำดูนี่หน่อยสิคะ
อ่ะครับครับไหนครับ โหผลงานใครครับเนี่ยสวยมากเลยนะครับ แหมข้อความก็มีความหมายซะด้วย แต่แต่คุณน้ำครับ ให้เด็กทำการ์ดสองใบ ต่างกันแค่สีพื้นแค่นั้นเองเหรอครับ ครูน้ำกำลังสอนอะไรอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
นี่แหละค่ะ ที่น้ำกำลังสงสัย เพราะว่ารูปด้านซ้ายเนี่ยเป็นของนาราค่ะ ส่วนรูปด้านขวาเป็นของไพลินห้องหกค่ะ
อ้าวแบบนี้ก็ต้องมีใครก๊อปใครแน่เลยครับ
อืม ใช่ค่ะ น้ำก็คิดแบบนั้น น่าจะต้องสืบหาความจริงซะแล้วค่ะ
ถูกต้องครับอย่างที่คุณนันพูดเอาไว้ความจริงเนี่ยมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
ทำอะไรกันอยู่เหรอครับเนี่ย อ้าว เดี๋ยวมีสอนกันอีกไหมครับ
ครูไม้มาพอดีเลยค่ะ นี่น้ำกำลังคิดวางแผนดูค่ะ เพราะว่ามีเด็กส่งงานน้ำมา น้ำว่านะคะ ต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยก๊อปปี้มาส่งแน่ค่ะ
ใช่ครับ
ยังไงนะครับ มีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ ครูไม้ลองดูสองรูปนี้สิคะ เหมือนกันมากๆเลยนะคะ
อืม เหมือนกันจริงด้วยอะ แต่ผมว่านาราไม่น่าก๊อปงานใครนะครับ
อุ้ยคุณไม้รู้ได้ไงเขาเป็นผลงานของนารา
นี่ไงครับครูฉลาม นารามักจะวาดรูปพระจันทร์กับดาวไว้ที่ผลงานเสมอครับ
ครับ
อืม จริงเหรอคะครูไม้
นี่ไงครับ นาราจะเรียนวาดรูปทุกวันหยุดอะครับ
อืม
แล้วพ่อของนาราก็จะลงผลงานของนาราเสมอ พอดีผมเป็นเพื่อนกับพ่อนาราใน เฟซบุ๊ก อะครับ ก็เลยเห็นสัญลักษณ์นี้อยู่บ่อยๆ
อืม
อ๋อ
โอเคค่ะ น้ำพอจะรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าเราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ นาราไพลิน ครูเรียกหนูมาพบเพื่อที่จะสอบถามอะไรสักอย่าง ทำไมการ์ดวันพ่อที่หนูส่งมาถึงหน้าตาเหมือนกันแบบนี้เนี่ย มีอะไรอยากจะอธิบายครูไหมคะ
หนูไม่ได้ก๊อปปี้ใครจริงๆนะคะครูน้ำ เพื่อนๆก็เห็นหนูตั้งแต่ทำจนส่งเลยค่ะ
หนูก็ไม่ได้ลอกใครจริงๆค่ะ หนูทำเองค่ะ
หนูมีไฟล์ต้นฉบับด้วยนะคะ รูปก็ยังอยู่ในมือถือของหนูอยู่เลยค่ะ
รูปที่หนูใช้ หนูอาจจะไม่ได้ถ่ายเองก็จริง แต่ว่าหนูเอามาจากเว็บไซต์ค่ะ
ไพลิน เธอจะมาเอาจากในเว็บไซต์ได้ยังไง เราไม่เคยโพสต์ลงโซเชียลเลยนะ แล้วอีกอย่างในรูปของหนูก็จะมีเป็นสัญลักษณ์พระจันทร์แล้วก็ดวงดาวด้วยค่ะ
ไพลิน ครูพอจะทราบเรื่องสัญลักษณ์นะ หนูอยากอธิบายอะไรอีกไหมคะ
หนูหนูขอโทษจริงๆค่ะครูน้ำ พอดีหนูทำงานไม่ทันนะคะ แล้ววันนั้นหนูเห็นนาราใช้โปรแกรมแล้วไม่ได้ log out หนูก็เลยไปดูเป็นแนวทางค่ะ
เออใช่ วันนั้นเพื่อนๆเรียกเรามากินข้าว เราก็เลยปิดหน้าโปรแกรมลงมา คิดว่ามันคงจะ log out ออกเอง แต่ถึงเราไม่ได้ log out เธอก็ไม่ควรขโมยงานเราไปแบบนี้นะ
เอาละค่ะ ครูรู้แล้วว่ามันเกิดจากอะไร ไพลิน หนูมีความผิดนะคะ ที่หนูไปคัดลอกงานคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ถึงหนูจะบอกว่าหนูไม่ได้ตั้งใจก็ตาม หรือว่าไม่ได้คัดลอกมาทั้งหมด แต่แบบนี้เนี่ย หนูก็มีความผิดนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะลงโทษหนูด้วยการที่ไม่ให้คะแนนผลงานชิ้นนี้ แล้วครูก็หวังว่าหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกนะคะ
ค่ะครูหนูขอโทษค่ะ หนูจะขอรับผิดเองค่ะ
ส่วนนาราครูอยากให้หนูให้อภัยเพื่อน แล้วครูก็อยากจะตักเตือนหนูและเพื่อนๆนะคะ ว่าการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย เราจะต้องระมัดระวัง เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดผลเสียตามมาได้
ค่ะครู
เมื่อเลิกใช้งานคอมพิวเตอร์ต้อง log out ออกจากระบบทุกครั้งนะคะ
ไม่ควรลอกงานผู้อื่น ไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับ